คุณผู้ชมเคยไปเที่ยวแคมป์ไหมครับ แบบประมาณว่าเอาเต็นท์ไปเองไปกางเต็นท์อยู่บนภูเขาหรือว่าในป่าอะไรเงี้ย เคยไหมฮะ อ่าผมไม่เคยนะครับ อ้าว <laughs> แล้วกูจะถามทำไม คือผมไม่เคยเนี่ยผมก็เลยอยากจะลองดูนะว่ามันให้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เลยมาเล่นเกมนี้นะครับใช่ครับเดาไม่ผิดครับ Camping Simulator นั่นเอง <laughs> เป็นเกมจำลองในการใช้ชีวิตโดยการตั้งแคมป์นะครับอยู่ในป่าในเขาดูนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นการตั้งแคมป์แบบ epic หน่อยนึงนะก็คือเราฟาร์มไม้ดักสัตว์เองเลยนะครับ ขนาดนั้นเลยนะมันถึงจะได้ feel ว่าแต่อันนี้มันบอกว่าให้ go to camp camp zone นะครับเดี๋ยวนะ มีกระดูกด้วยอ่ะ น่าจะโดนแทะมาเลย <laughs> ไม่ต่ำกว่าประมาณสิบเดือนสงสัยเราอาจจะเป็นกระดูกท่อนต่อไปแน่ๆเลยว่ะ มีกระดูกด้วยลางโคตรดีอ่ะผมบอกเลยด้วย <laughs> เข้าแคมป์ครั้งแรกผมจะโดนแดกเลยเนี่ย น่ากลัวจังคงจะไม่เป็นไรหรอกมั้งอันนี้นี่ครับช่องเก็บของเรานะมีแอปเปิลเนี่ยอยู่สองลูกนะครับนะครับอีกห้าขวด แล้วก็อุปกรณ์ในการตั้งแคมป์นะครับนี่ก็คือมีเต็นท์มีมีดด้วยโอ้ย มีดกับขวานมีแค่สองอย่างนี้เราก็อุ่นใจได้แล้วนะครับแล้วก็อันนี้ไฟแช็กด้วยโอ้โหง่ายไปป่ะ รู้สึกว่าตั้งแคมป์นี่ง่ายไปเปล่าเนี่ยปกติมันต้องเออมีเขากวางด้วยเดี๋ยวนะ หมีกันเหรอ หรือว่าหมีมันจะมาพังทิ้งเพื่อล่อกูเข้าป่าหรือเปล่านะประมาณมนุษย์เข้ามาเถอะนะที่นี่มันไม่มีสัตว์ร้ายหรอกไม่มึงอะตัวร้ายเลยเผลอๆหมีมันแอบมาพังป้ายทิ้งแน่ๆเลยว่ะก็ไม่แน่นะเราอาจจะได้สู้กับหมีก็ได้ ขอเตรียมอาวุธก่อนได้เปล่าเนี่ยอาวุธแคมปิ้งถือไว้ก่อนเลยได้ไหม กด E use เฮ้ย มาเตรียมฟาดแผ่นกระบาลหมีครับ ว้ากูจะหวดเหมือนไล่ตียุง เปี้ยเปี้ยส่วนหมีก็ โดนแดกแน่นอนครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็มืดแล้วนะมึงมาเข้าแคมป์อะไรตอนกลางคืนวะเนี่ย มาตอนเช้าได้ไหม อยู่ๆก็มาตอนกลางคืนเฉยแล้วประมาณว่าโอ้พอดีตอนเช้าเนี่ยมันไม่ท้าทายนะผมก็เลยอยากจะมาแคมปิ้งตอนใกล้จะมืดนี่แหละลุ้นดีว่าในระหว่างเดินทางจะเจอตัวอะไรบ้าง โอ้โหสุดยอดเลยมึงลุ้นคนเดียวไม่พอกูลุ้นด้วยแถมคนดูลุ้นอีกต่างหาก อืมมันจะโดนแดกหรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันปีนได้นะปีน เอาละเรามาถึงนี่ครับจุดตั้งเต็นท์แล้วเอ่อมันบอกให้กดแท็บเพื่อเปิดช่องเก็บของนะครับเลยครับ ไม่บอกผมไม่รู้เลยเนี่ยกดไปเป็นชาติเศษแล้ว อุ้ยตัวตอนกลางคืนนี่สวยดีเนี่ย ไวดีนะ โอเคเปิดแล้วเรื่องไงต่อเขาบอกว่า clean the area นะครับทำความสะอาดพื้นที่แป๊บนึงนะถือไฟฉายดีกว่ามืด เดี๋ยวอ๋อเสียงเปิดกระเป๋าตกใจเห็นมันเวีย <laughs> กูนึกว่าหมีมาหรือว่าตัวอะไรมาแปลกๆซะอีก อันนี้ขุดหญ้าก่อนนะครับอ่าการตั้งแคมป์ที่ดินเนี่ยเราต้องทำความสะอาดพื้นที่หรือว่าเคลียร์พื้นที่เนี่ยมันโล่งๆก่อนนะครับเราจะได้เอ่อทำการตั้งเต็นท์ได้ง่ายๆนะครับโอเคเคลียร์เสร็จแล้วก็เขาบอกว่า place the sleeping bag inside the tent set up for sleep นะก็คือให้ตั้งเต็นท์นอนนั่นเอง เอาจริงๆนะ เออ เราไม่ต้องรีบนอนก่อนก็ได้ ถ้ามึงมาตอนเช้าเนี่ยเราจะได้ตั้งเต็นท์หรือว่าทำอะไรเนี่ยได้เยอะเลยอันนี้แม่งมามึงมาตอนกลางคืนไง พื้นที่เต็นท์นี่กางพื้นที่ก่อนนะครับว่าจะตั้งเต็นท์ไว้ตรงไหน เราจะตั้งเต็นท์เอาไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับ พื้นที่นี่ดูดีนะทำไมเหรอเพราะว่าตอนหมีมาเนี่ยตรงนี้นะครับเราจะได้กระโดดทางนี้เลยนะฆ่าตัวตายประมาณว่าแกจะไม่ได้ทั้งร่างกายและหัวใจฉันไปหรอกกระโดดฆ่าตัวตายแม่งเลย เพราะว่าถ้าเกิดหมีมันมาทางนี้เนี่ยเราก็คงไม่มีทางหนี <laughs> แล้วมึงมากางเต็นท์อะไรตรงจุดแอ่งตรงนี้เนี่ย โอ้โหไม่คิดจะเตรียมทางหนีที่ไล่เอาไว้บ้างเลยเหรอครับพี่ มันบอกอ๋อไม่ครับผมไม่ได้คิดอะไรหรอก ชีวิตเกิดมาครั้งเดียวตายหนเดียวก็เอาให้มันตายเลยละกัน ว่าแต่เต็นท์ กางยังไม่ได้นะครับเราต้อง กางพื้นที่ก่อน ก็คือ อันนี้เสา เสาหลักเต็นท์ใช่เปล่า กางเสาหลักก่อนนี่ปัก ซึบอ่าปักเสาไว้ก่อน เดี๋ยวนะใช่เหรอ ใช่อันนี้แหละ กางได้ยังอ่ากางได้แล้วนะครับเราติดเสาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บลึบ เรียบร้อย complete นี่ แต่เอาไอ้เขานี่ออกไปได้ป่ะคือตื่นนอนแล้ว ลุกขึ้นออกมามองนี่ หลอนแย่เลยไอ้เขาควายตัวนี้เนี่ยหรือเขากวางวะเขากวางแหละควายจะมาอยู่บนเขาทำไมเนี่ยเขากวางมันหลอนเกินไปเปล่า แล้วก็ไอ้นี่ต้องปักหมุดด้วยใช่ป่ะไม่ได้มันต้องปักหมุดประเดี๋ยวเต็นท์ปลิวเออนี่ยึดเรียบร้อย อ่า ยึดเต็นท์เอาไว้ นะฮะ พอดีผมมีประสบการณ์จากการไปเข้าค่ายลูกเสือนะครับ เออเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว หกเจ็ด ปี <laughs> อันนั้นมันตอนประถมมต้นมปลายนี่หว่า yes เปียด แล้วก็กด E เพื่อ อ๋อใช้ค้อนตอกเอาให้มันแน่นนะครับสมจริงไปเปล่าตอกตอกอ่ะ ตอกดูแน่นยัง ยังยังยังต้องขออีกซ้ำซ้ำกูกลัวเต็นท์ปลิว นอนนอนอยู่แล้วฟิว ไปกับสายลม ต่ออีกที อืมดูดูไม่ไม่ไม่ยังไม่แน่นขออีกทีหนึ่งแน่นยังยังยัง เออโอเคแน่นแล้วมึงตอกตั้งสามรอบเชียวคือตอกทีเดียวแรงๆไม่ได้ <laughs> แบบบึกเข้าไปพื้นแยกเลยอ่ะ อันนั้นก็โหดเกินคือพี่แกตอกแบบใจเย็นมากเลยอ่ะก็อย่างว่านะผมไม่ได้จะมาฆ่าใครซะหน่อยเพราะงั้นต้องทำตัวชิวๆเข้าไว้อืม น่าจะได้แล้วนะ yeah quest complete แล้วก็กด L เพื่อเปิด flashlight อ๋อไอเราก็ไปถือไฟฉายซะ แล้วก็เขาบอกว่าให้เราเก็บไม้นะครับอ่าแล้วก็ craft แคมป์ไฟ คือเก็บมาครบแล้วครับแล้วก็ craft แคมป์ไฟก็คือต้องใช้มีดหั่นไม้กับหิน แล้วก็ได้มาเป็นแคมป์นะครับว่าแต่มีดต้องถือมีดก่อนใช่ปะ มีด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  นี่ครับ เดี๋ยวนะ ถือถือถือไม่ได้ เออมันถือไม่ได้ คือเดี๋ยวนะไอ้มีดนี่ ผมไม่มีครับ มึงลืมเอามาเหรอ ถ้าพี่ลืมเอามานี่จบเลยนะ happy ending ก็เดินกลับบ้านไป <laughs> กูไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันมีกระเป๋าอยู่ตรงนี้ เออนี่ไงอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า นี่ไงมีด pocket knife แล้วก็พวกกระป๋องเปล่าด้วยเอ๊ะ กระเป๋าใครเนี่ย มาตั้งเอาไว้ตรงนี้ เจ้าของคนก่อนหรือเปล่า แล้วแล้วเขาหายไปไหน <laughs> ทำไมเขาทิ้งไว้แต่กระเป๋ากับกระป๋องเปล่าอีกประมาณ สี่ห้ากระป๋องแล้วก็มีดอีกหนึ่งเล่ม รางไม่ดีเลยอ่ะหรือพื้นที่แห่งนี้ จะมีสิ่งเร้นลับกันนะเอาตัวพวกเขาไปแล้วอ่ะ ชิบหายแล้วเนี่ยมีกระป๋องเปล่าตั้งแปดกระป๋อง แสดงว่าเขาอยู่มานานมากจนกระทั่งพอหมดทั้งแปดกระป๋องนี้ไปเนี่ยพวกเขาก็ย้ายถิ่นฐานหนีไป ไม่แน่ว่าอาจจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างกับพวกเขาก็เป็นได้นะครับ ชักจะกลัวซะแล้วสิ มึงดูหนังเยอะไปแล้วอ่าก็แค่มาตั้งเต็นท์สบายๆชิวๆนะ แคมป์ตรงนี้ละกันตั้งอ่าเรียบร้อยกด E nothing burning ทำไม burn ไม่ได้ครับ อ๋อนี่มันมีให้เลือกว่าจะจุดไฟ หรือว่าทำอาหาร หรือว่านั่งนะครับ add wood เออต้องใส่ไม้เข้าไปก่อนสิมีเบ็ดตกปลาด้วยนะครับนี่สามารถนั่งตกปลาชิวๆได้ เอ้ยเจ๋งดี ดักสัตว์ได้ด้วยนี่ไงมีกับดักแถบหมีด้วยนะครับ แล้วก็ดักพวกสัตว์เล็กได้ เยโด นี่มันให้ความรู้สึก feeling โคตร so good แคมป์ไฟจุดไฟได้ไหมจุดไฟนี่จุดได้นี่เออ burn เดี๋ยวเดี๋ยวไฟลุกหรือเปล่านั่นเมื่อกี้ ลุกโชนนั่งครับนั่งนั่ง อ่า เหงาจัง <laughs> ยังเหงาเลยอยู่คนเดียวนี่มันยังเหงา ย่างอาหารไม่ได้เพราะไม่มีอาหาร งั้นก็ออกก่อนแล้วกันไปมันบอกว่าให้ craft แคมป์ไฟสองทับสี่ พี่จะ craft อะไรตั้งสี่จุดขนาดนั้นเดี๋ยวดับไฟก่อนแล้วกัน ตีเนี่ยเตะเตะทำไมมึงหยาบคายอย่างวะใช้พลังลมปราณทีเดียวเตะทีปุ๊บไฟดับเลย โคตรโหดครับพี่เออว่าแต่เรานอนได้ป่ะ เห็นแวบๆว่ามันมีเตียงเก้าอี้เออเอาเก้าอี้มาตั้งด้วยนี่ไง มีเก้าอี้กูไปนั่งพื้นทำไมล่ะเนี่ย ไม่ตูดแย่เออมีเก้าอี้ครับ นั่ง นี่ ชิวๆอะ เยโดแต่ลุกก่อนครับลุกก่อนพอดีว่ายังไม่เสร็จเรื่อง พอดีมีอะไรให้ทำอีกเออดื่มน้ำก่อนด้วยแอนหนึ่งขวด สักซูดกวัก น้ำจะไปติดคอมึงตายไหมนั่นชักจะเป็นห่วง แดกซะดังเชียอันนี้เป็น sleeping bag นะครับไอ้นี่แหละผมว่า ต้องกางนอนก่อนนี่ไงกางมานอนได้อยู่ในเต็นท์ โอเคเราจะกางตั้งไว้ตรงนี้อยู่ในเต็นท์นะครับโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็แคมป์ไฟมันให้ craft อีกเหรอ อ่ะสองแคมป์เลย สนุกกันแหละเต็นท์กูโดนวางเพลิงแน่นอนโดยตัวเอง ไม่ใช่ครับมันบอกว่า Big Stone for crafting camp Big Stone หาก้อนหินก้อนใหญ่มานะครับแล้วก็ craft camp คือแคมป์ผมครับก่อนที่จะให้หาก้อนหินซะอีกครับพี่ สี่ครบแล้วห้าอ่ะคุณแถมด้วยโปรโมชั่น เออ โอเค quest ใหม่มาแล้วแล้วก็ craft and place a campfire ก็วางแล้วด้วย นี่ไง สองอันแล้วเนี่ยแล้วก็วางพวกหม้อกระทะด้วย เดี๋ยวนะ add wood add ไม่ได้จุดไฟ จุดไฟได้ คือนี่ผมต้องวางแคมป์อีกกี่อันครับเนี่ย เหมือนทำ quest ลัดขั้นไป <laughs> แล้วมันเพิ่ง แล้วมันเพิ่งขึ้นมา quest ให้ทำ คือกูวางแคมป์ไปแล้วอะ อ่ะนั่งก่อนแล้วกันนั่งมองดู พระอาทิตย์ขึ้นและตก บรรยากาศนี่มันช่างน่าหลับเหลือเกิน ใช่ครับตอนนี้ผมเล่นตอนตีสี่ครึ่งนะครับ ก็ง่วงอยู่ใช้ได้อยู่นะ ในชีวิตจริงนี่แหละ <laughs> ง่วงใช้ได้แต่ไม่เราจะหลับไม่ได้เพราะว่านี่คือการมาตั้งแคมป์ของเรา ขอเสพบรรยากาศก่อนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะงั้นทำตาม quest อีกสักหน่อยก็ได้ ให้เราเก็บไม้เก็บฟืนอะไรงี้ใช่ปะอะแล้วก็เอามาวางแคมป์ เล่นๆแคมๆ ถือว่าเป็นการ craft ซ้ำแล้วกันไป แม่ง quest แล้วก็ดันทำซะก่อนอีกมันเลยขึ้นมาทีหลังเสร็จแล้วก็ต้องทำใหม่ เออ craft เสร็จแล้วก็ place เออเรียบร้อย craft and place quest เสร็จอ่ะพอวางแคมป์ไฟเสร็จแล้วก็มันบอกว่าให้เรา เอาของมาย่างนะครับ หืม กระต่ายเหรอ ไอตัวนี้เลยอ้าว หายเฉยนี่ไงเรา craft ได้นี่ นี่ครับที่ดักสัตว์ ที่ดักกระต่ายนี่ไงสัตว์เล็ก อ่า craft ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวแม่ง quest ขึ้นมาอีกทีหนึ่งทีหลังอีกหรือเปล่าวะเนี่ย อือ craft เสร็จ แล้วก็ดักกระต่ายนางโง่ตัวนี้ <laughs> แล้วจะมาเด็ก เออ แล้วมันบอกว่าให้วางหม้อด้วย หม้อหม้ออยู่ไหนครับเนี่ย แล้วหม้อเหรอ ผมไม่มีหม้อ ผมมีแต่ไส้กรอกแท่งเดี๋ยวเดี๋ยวคนละหม้ออ๋อนี่ไง เป็นกริล วาง อ่ะ วางเสร็จแล้วก็ให้วางหม้อนะครับ หม้ออ๋อนี่ไงหม้อชงกาแฟ เออเรียกว่าที่ชงกาแฟแล้วกัน เสร็จแล้วน่ารักเชียอันนี้เราทำที่ดักกระต่ายแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงขุดดินเหรอเฮ้ย พี่ครับกระต่ายมันหายไปแล้วจะเอาหนอนมาเด็กเหรอขุดดินหาหนอนมาเด็กเลยครับ กระต่ายมันตายนี่ครับเราได้มาตัวหนึ่งได้เนื้อมาด้วย quest กูล้ำหน้าอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย พอดีผมมาก่อนการนะครับก่อนกาลเวลา quest มันขึ้นช้าไปอ่ะ แล้วก็มันบอกว่าให้เราวางเตียงนอนแล้วก็วางเอาไว้ในเต็นท์นะแล้วก็นอนเอากูวางไปก่อนแล้วอ่ะ quest นี่มันช้าเหลือเกินออกคำสั่งช้าพอดีว่าผมมีประสบการณ์ด้านนี้เยอะนะฮะด้านกางเต็นท์หรือเปล่าด้านเอาชีวิตรอด ผมก็เลยวางซะก่อนที่ quest จะขึ้นซะอีก แต่ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทำเป็นแบบเอ๊ะกระเดะกระเดะเดี๋ยวเก็บก่อนเอ๊ะเก็บมาแล้วนะ แล้วก็วางใหม่อีกทีนึง ปึ๊บโอเคป่ะแล้วเดี๋ยวให้เรานอนใช่ไหมได้เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน ปึ๊บเออไม่ต้องล็อกเป้าดีๆนอน Quest complete ขอบคุณครับ และแบบไม่คิดจะเออ โอ้ยเอ้ย กว่าจะเช้าแล้วจากนั้นมันบอกว่าให้เรากินอาหารเช้านะครับไอ้เนี่ยแหละ เดี๋ยวนะ จุดไฟก่อนไหมไอ้นี่มันต้มกาแฟใช่เปล่า ต้มอ่ะต้มจุดไฟต้ม ต้มก่อน แคมป์ไฟเราก็มีซะสองอันเลย วีเนยตั้งแคมป์ไฟเหมือนจะไปไล่ควายป่า <laughs> ประมาณมึงอย่าเข้ามาใกล้กูนะจุดไฟไล่ แล้วก็ กินอาหารเช้าอ่ะผมมีแต่ไอ้นี่แหละ กินได้ใช่ไหมกินก่อนแล้วกัน ผมไปล่าเนื้อมาได้ด้วย โอเค กินเสร็จแล้ว อ่าแล้วก็ pack your tent ฮะเดี๋ยวกูกางเสร็จแล้วมึงให้กูแพ็คเก็บ คือกูกางเหนื่อยนะเนี่ย รู้เปล่า เวละแม่กูนั่งก่อนเหนื่อย พักยาวๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาเนื้อมาย่างดูก่อนดีกว่าไหมเออไอไอนี่บอก not yet ผมไม่ได้จะเก็บมาเด็กอะผมจะเก็บมาเอาขึ้นมาก่อนเตะแม่งเลยแต่ไม่ยอมล้มด้วยเก็บไม่ได้ครับต้องย่างเอาให้เสร็จก่อน ได้ ได้เลย อยากจะร้อนแรงขนาดนั้นไปเลย ต้องย่างเอาให้เสร็จก่อนอ่ะหนึ่งฟู้ดนี่ไงเก็บมาแล้ว ฟู้ดไลฟ์อ๋อเป็นกาแฟนี่ครับกาแฟ เอามาดื่มนี่จะลดค่าความง่วงไปสองร้อยนะครับแล้วก็เพิ่มหลอดหิวน้ำเนี่ยอีกสี่ร้อย อาหารอีกหนึ่งร้อยเพิ่มหลอดอาหารด้วยเหรอในกาแฟนี่มึงใส่อะไรเข้าไปใบกัญชาเลยแบบเคี้ยวได้เลยด้วย โดยทั้งรสชาติของคาเฟอีนและก็สารแคนนาบินอยด์ว่าแต่ผมอยากจะย่างเนื้อไอ้นี่เก็บคืนไม่ได้เหรอ อ๋อกด R เก็บได้เลยอ่ะมันบอกให้เรา pack your tent กูแพ็คคืนก็ได้กางเสร็จแล้วเก็บคืนอีก <laughs> โอ้ยเอ้ย เหนื่อยรู้เปล่าสงสัยคงต้องถึงเวลาย้ายที่สินะ ได้เลย ย้ายก็ได้เออ แพ็คเก็บให้กูมันลำบากเล่นประมาณอ่าชั่วโมงหนึ่งในเกม แล้วจากนั้นก็ต้องตื่นมาแพ็คอีกเก็บเรียบร้อย แล้วก็อุ๊ยให้ไปที่ถ้ำด้วยมันมีถ้ำด้วยเลยครับเนี่ย โอเคมันบอกให้เราไปที่ถ้ำนะครับ ตรงนู้นไงอยู่ด้านล่างสรุปนี่มึงมาทำอะไรเนี่ยสำรวจโลกกว้างเหรอแบบอ๋อผมไม่ได้มาตั้งแคมป์เฉยๆนะครับมาใช้ชีวิตในแบบที่เราฝันเอาไว้ เดี๋ยวนะ เสียงงูเสียงงู งูมันเลื้อยเข้ามา อยู่ใกล้กู ช่างมันช่างมันช่างมันเดี๋ยวแป๊บนึงมันหิวครับขอกินก่อน มีแต่เนื้อสด <laughs> เนื้อสด ชิบหายแล้วเดี๋ยวขอกลับไปย่างเนื้อก่อนไม่ไหวครับตาย คือ quest มึงขึ้นช้าไปกว่ากูจะเรียนรู้เออแต่ว่าแป๊บนึงนะ เราไปที่ถ้ำแล้วก็ โอ้ยเสียงงูนี่ก็ ฟอฟอซะ อ้วอะกูโดนอะไร โอ้โอ้ยโอ้ย ถลายเอ้ย เป็นเชี่ยอะไรเนี่ย งูฉก สลบครับตอนนี้ยังไม่ตาย ลุกเข้า ลุกขึ้น อีกหนึ่งศูนย์เออ งูฉก คือต้องระวังงูนะฮะ เพราะถ้าเกิดงูฉกนี่ เหมือนเราต้องไปเริ่มใหม่เลยอีอีดอกนี่แน่ๆเลยที่มันฉกผมเนี่ย เฮ้ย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 งูมันเลื้อยมาแล้วโอ้โหอ๋อแล้วเมื่อกี้นี่คือ สลบเพราะงูใช่ไหม น่าจะใช่แหละผมว่า ใช่ใช่ สลบเพราะงูครับแต่ตอนนี้มันเลือดเราเหลือแค่นั้นนะดูดิ คือเราผมว่าเราน่าจะต้องนอนครับแล้วก็ต้องกินอาหารด้วยเพื่อเพิ่มเลือด ผมว่าเดี๋ยวเราไป ที่แคมป์เก่าเราก่อนแล้วก็ย่างอาหารย่างเนื้ออะไรกินก่อนละกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปที่ถ้ำ รู้สึกอีเกมหอยหลอดนี่มันจะสอนช้ามากแล้วผมหิวตายซะก่อน <laughs> ประมาณว่า มึงไม่สอนให้กูล่าสัตว์หรือว่าให้กูหาอาหารก่อนล่ะกูจะได้มีอาหารแบ่งเอาไว้กินตอนจะเดินไปที่ถ้ำเนี่ยงั้นดื่มก่อนแล้วกันน้ำ ก็ก็ แล้วก็ย่างเนื้อดูหลอดเลือดดิ เดี๋ยวแค่นี้ ถือวางปุ๊บ ไอ้นี่เนื้อ ถือเดี๋ยวเดี๋ยว ถือวางตรงนี้อ่า แล้วก็จุดไฟอ่ะ ไม่ไหวแล้ว ตั้งแคมป์วันแรกกูก็จะตายเลยเนี่ย เจ๋งดีนะ ย่างเนื้อกินเพื่อเพิ่มเลือดก่อนเนี่ยเออว่าแต่เตียง เราวางเพื่อนอนก่อนเลยได้เปล่าเนี่ย พอดีแบบไม่ไหวแล้วมันต้องว้าย ต้องกางเต็นท์ก่อนด้วย กูกางก่อนก็ได้ ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันตาย โอเคเนื้อมันขึ้นมาหนึ่งแสดงว่าย่างเสร็จแล้วหรือเปล่า เก็บอ่าเสร็จแล้วก็เอามาเดกก่อนเลยเอ๊ะสุกยังเนี่ย คุกโอเคน่าจะขึ้นว่าสุกแล้วแหละแล้วก็ หิวเลือดด้วยนะครับ จัดไปกินอืม อร่อยกินแบบแบบไม่ไหวแล้วสะบัดมือด้วย เลอะมือ ไอ้นี่วางใหม่ครับอีกชิ้นหนึ่ง เหมือนเลือดจะยังไม่เพิ่มนะผมว่ามันมันต้องนอนนี่แหละนะครับเพื่อเพิ่มหลอดเลือด งั้นกางเต็นท์ใหม่ก่อน นี่หมุน ตรงนี้ปึ๊บเออ เวน <laughs> งูฉกทีคือ โอ้โหเกือบตายครับเกมนี้ต้องระวังงูเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วยังมีหมีอีกต่างหากรอคิวจะเด็กกูเนี่ย เจ๋งดี ต๊อกต๊อกต๊อกเนี่ยเช็คมันบอกไม่ได้ครับการกางเต็นท์ที่ดีเนี่ยต้องเช็คเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความชัวร์ด้วย นะฮะผมจะทำแบบลวกๆไม่ได้ <laughs> ได้เลย แม่งมืดอีกวันหนึ่งแล้ว <laughs> มืดอีกวันหนึ่งแล้วแค่จะเดินไปที่ถ้ำมันลำบากขนาดนี้เลยเนี่ย งูแม่งฉกกลางทาง เจ๋งดีแน่ยังมีเสียงฟอมาอีก ข่มกูจัง เนื้อสุกเก็บเออ แล้วก็ย่างอีกชิ้นหนึ่ง ไม่ได้เราต้องย่างเผื่อเอาไว้ต้องเผื่ออนาคตเอาไว้ด้วยล่วงหน้า จุดไฟบลึบ เรียบร้อยตอนนี้คือหน้ามืดตามัวไปหมดแล้ว เก้าอี้ด้วยอ่ะเพื่อ feeling <laughs> เพื่อ feeling เออกูวางไว้เพื่ออะไรเนี่ย แต่ก็สักหน่อยแล้วกัน ให้ feel ดีออก อีดัก แล้วก็เตียงด้วย sleep bag เย้วางไว้ด้านในเลย อ่ะ นอนเลยไหม นอนเลยแล้วกันนี่เน่หลอดเลือดไม่เพิ่มหน่อยเหรอเฮ้ย หลอดเลือดมันไม่อยากจะเพิ่มเลยครับคุณผู้ชมแป๊บนึงนะดูมันมีอะไรให้ craft อีกหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวขอดื่มน้ำด้วยเออดื่มกาแฟได้แล้วกัน drink ซูดเพิ่มหลอดน้ำมา แล้วก็อาหารกินเลยชิ้นนี้ เออเอาให้หลอดน้ำกับหลอดอาหารเนี่ยมันเพิ่มมาเยอะๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยนอนทีเดียว ลองดูซิ จะเพิ่มให้ผมหรือเปล่าเออนี่ไงเลือดเพิ่มแล้ว แต่ว่าเพิ่มช้าจังเลยนะเออแต่ว่าเลือดมันเพิ่มเรื่อยๆนะครับเอ้ยนี่ไงเพิ่มขึ้นมาแล้วทีละนิดทีละนิดดูดิ เนี่ย เยเดอร์อ๋อก็คือต้องกินให้หลอดน้ำกับหลอดอาหารเนี่ยมันเพิ่มมาเยอะๆจริงๆด้วยแล้วก็อ่าลองนอนดูหน่อยดิ ว่าเพิ่มไวขึ้นป่ะ อืมไม่ต่างแต่ก็นอนเพื่อกอไปตอนเช้าเลยแล้วกัน เพราะตอนกลางคืนไม่ไหวครับถึงจะอยากเสพบรรยากาศยังไงแต่ฟอฟออยู่ข้างๆนี่คือมันฟินไม่ออก <laughs> มันฟินไม่ออกมันเหมือนว่าเราจะขี้เปล่าแล้วขี้กำลังไหลออกจากตูดอะแล้วมันมีใครดันกลับเข้าไปอะ แม่งโคตรทรมานรูตูด เช้ายังเนี่ยทำไมมันสีแดงแบบนี้ครับ อย่าบอกว่าไฟลุกเต็นท์นะ แบบ <laughs> ลุกโชนให้ลาลุยากันเลยทีเดียว คงไม่หรอก อ๋อตอนเช้าแล้วนะครับ อ๋อคือถ้าเรานอนเนี่ยเราก็แค่ต้องรอเวลาหน่อยนึงนะแล้วก็มันจะเช้าเองนะครับอ่าโอเค เนื้อย่างเสร็จแล้วด้วยแล้วก็เอ่อต้มกาแฟด้วยครับเพราะว่าน้ำเราเหลือแค่สองขวดแล้ว ไม่แน่การเดินทางครั้งนี้เดี๋ยวอาจจะตายกลางทาง อ่าต้องต้มกาแฟด้วย ไม่ได้ ลืม เลือดเพิ่มให้แล้วนะไอตอนนี้เนี่ย นี่กาแฟต้มเสร็จแล้ว เก็บอ่าได้มาอีกหนึ่งนะฮะเจ๋งครับกด R เก็บ แล้วก็ต้มใหม่อีกสักหนึ่งที ต้มใหม่ต้มใหม่ อ่าเอาอีก อันนี้แมปดูแมปได้เปล่า กลางแมปดูอ๋อนี่ครับ มันมีจุดให้เราไปตั้งแคมป์อีกเยอะเลยนะมีการตั้งกลางมหาสมุทรด้วยอ่ะมึงไปกางเต็นท์อะไรตรงนั้นเนี่ยจะไปหาอควาแมนเหรอ กลาง <laughs> มีการตั้งเต็นท์อยู่กลางมหาสมุทรซะด้วย ตอนนี้เราอยู่จุดนั้นนะครับจุดทางด้านขวาเนี่ยซึ่งก็ อนาถอยู่นะ เพราะว่าจุดจุดนี้ก็ทำเราเกือบตายอยู่หลายรอบ โอเคสำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ